ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ไม่คาดคิดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คงสรุปบทเรียนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ต้องดูแลพี่น้องทั้งร้อยกว่าคนเนี่ยให้ดีโดยเฉพาะเด็กนะมีเด็กเล็กสี่ห้าเดือนด้วยนะครับ ส่วนว่าความช่วยเหลือคงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยวเพิ่งส่งอะไรมาผมว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป นะก็เดี๋ยวทางนี้เราดูแลให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่งผมว่าสิ่งที่กังวลนี่คือเรื่องการอยู่อาศัยระยะยาวเพราะว่าร้อยกว่าคนตรงนี้มันแออัดแล้วผมว่าคงต้องอยู่อีกนานเลยอ่ะ ผมอาจจะต้องไปเป็นห้องเช่าอาจจะต้องเปลี่ยนที่อยู่เลยเพราะว่าโอกาสจะสร้างใหม่ตรงนี้ไม่ง่ายแล้ว นะครับก็คงต้องหาที่อยู่ระยะยาวจะเอายังไง ความช่วยเหลือในระยะสั้นเด็ก ผู้ใหญ่ที่อยู่อาศัยเดี๋ยวคงต้องรีบขยับขยาย เงินช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับว่าทุกคนก็ทรัพย์สินไม่มีเหลือ มีบางคนอาจจะเอาของมาได้บ้างที่อยู่ไกลจากต้นเพลิงแต่ที่อยู่ใกล้ต้นเพลิงนี่คงไม่ได้อะไรเลย นะครับแล้วก็ดูโดยเฉพาะเด็กที่ต้องไปเรียนหนังสือนะอุปกรณ์ต่างๆ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ได้อยู่โรงเรียนกทมครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราคงน่าจะดูแลได้ แล้วก็ดูเรื่องมาตรการเรื่องโควิดเพราะว่าพรุ่งนี้คงมาสวอปทุกคนอีกทีนึง เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดเป็นคลัสเตอร์บริเวณนี้ว่าอยู่ใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าสภาพตรงนี้คงนอนไม่มีใครนอนหลับนะ
ครับ
ครับเขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าอย่าทิ้งเราเขาบอกเขาก็ตะโกนบอกผู้ว่าอย่าทิ้งผู้อย่าทิ้งนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วพวกเราเองก็ ผมไม่มีอะไรแต่ว่าขอให้คิดถึงเพื่อนร่วม เมืองนะที่อยู่ในภาวะลำบากในคืนนี้นะครับโดยเฉพาะเด็กทั้งหลายผมว่าเราก็ส่งใจมาเป็นกำลังใจ ให้เพื่อนๆเรานะครับแล้วก็เป็นเหตุที่ไม่คาดคิด แค่คิดถึงเขาผมว่าก็ดีแล้วล่ะผมว่าเขาก็ได้กำลังใจจากเรานะแล้วเดี๋ยวทางนี้ผมดูแลให้เองครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราทางเรารับผิดชอบดูแลเต็มที่นะก็ เราก็พักผ่อนนะครับดึกแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ก็ตื่นมาสู้ชีวิตผมว่าเรายังมีโชคดีกับอีกหลายๆคนนะที่อยู่ที่นี่ที่ประสบปัญหาต่างๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะช่วยประคับประคองแล้วก็ฝ่าฟันตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้เองไม่ต้องห่วง
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรเดี๋ยวบอกพวกเราอีกทีนะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรยังไม่ต้องส่งอะไรมาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป
ครับผม ครับ
เพราะเดี๋ยวพอเยอะแล้วมันก็ล้นมาเปล่าแล้วจะมีปัญหาเรื่องบริหารจัดการก็ไม่เป็นไรนะครับผมว่าเดี๋ยวเราดูแลทางนี้เองครับ
ครับ
โอเคนะพวกเรามีอะไรแนะนำก็บอกนะครับ
ก็ขอบคุณทุกความร่วมมือนะ ครับ
นะ โอเคครับเมื่อกี้เออเมื่อกี้ไปประชุมกับสมาคมสถาปนิกสยามมา
แล้ว เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
จำได้ไหมที่เราไปเจอเขาที่วิ่งไง
ครับ
เอ้ยตอนนั้นผมวันนั้นผมผมไลฟ์คุณไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม เออวันนั้นไอ้หวังเขาไลฟ์ที่ไปเจอ
อ๋อพี่หวังไลฟ์
นี่ก็เรียบร้อยแล้วเขาก็เขาก็ดีแต่เขาประชุมถึงดึกไงสองทุ่มกว่าก็เพิ่งประชุมเสร็จตอนสามทุ่มก็เลยมาที่มาที่นี่ก็ดีครับตอนนี้สยามก็มีความกระตือรือร้นในการอยากทำเมืองให้ดีขึ้นด้วยก็มีคุยหลายประเด็นเดี๋ยวเราไปทำต่อแต่ไม่ได้ไลฟ์ตรงนั้นเพราะว่าเป็นเรื่องเขาประชุมกลุ่มย่อยนะครับ
อาจารย์ทานข้าวหรือยังครับ
กินละเมื่อกี้พอดีเอ๊ะเห็นเห็นเห็นเปล่า
ตัดผมใหม่นะครับคุณผู้ชมก็
ตัดผมด้วยเพราะมีคนบอกผมยาวแล้วเผอิญแวบไปดึงไปตัดผมแล้วก็หาข้าวกิน แล้วก็ไปประชุมมาครับ
ก็ขอบคุณทุกความร่วมมือครับวันนี้แล้วก็
โอเคนะครับพวกเราส่งใจไปให้พี่น้องเราที่นี่นะฮะที่กำลังเดือดร้อนแล้วก็ผมว่าหลายคนอยู่ในภาวะที่หดหู่เศร้าใจแล้วก็เสียสูญเสีย ไม่มีอะไรหมดตัวแต่ก็ต้องให้กำลังใจว่าดีกว่าเสียชีวิตดีกว่าบาดเจ็บนะอย่างน้อยเอาชีวิตรอดมาของที่มันไหม้ไปปัญหาใหม่ได้ไม่เป็นไร ก็เป็นห่วงเน้นเรื่องเด็กนะฮะที่ต้องดูเรื่องโรงเรียนดูเรื่องสภาพจิตใจเขาแล้วก็พรุ่งนี้ผมว่าอันดับสำคัญก็คือเรื่องห้องอาบน้ำนะซึ่งปัจจุบันจะไม่มีที่อาบน้ำอ่ะหลายคนก็ยังอยู่ชุดนักเรียนอยู่ครับ โอเคครับ
คืนนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวชัชชาติดูแลครับคุณผู้ชม
ครับนะครับ
แล้วก็มีทีมงานหลากหลายคนที่พร้อมดูแลไปพร้อมกัน
มากันครับคุณหญิงสุดารัตน์ก็มานะ
นะครับไม่ต้องห่วง
หลายท่านที่คิดถึงพี่น้องประชาชนก็มาก็ร่วมใจกันไม่มีครับไม่มีแบ่งฝ่ายอะไรทุกคนรวมเป็นหนึ่งเพื่อช่วยกันแก้ปัญหาครับ
ครับและนี่คือ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตลาพวกเราก่อนครับกลับพักผ่อนนะ
พักผ่อนกันครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ
คืนนี้ขออนุญาตราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ